ครับผมคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานในครั้งแรกหลังจากแกะกล่องของเครื่องยนต์เบนซินทาซาว่านะครับ จริงๆวิธีการที่จะ กล่าวต่อไปนี้ในคลิปนะครับ สามารถใช้กับเครื่องยนต์เบนซินทรงสูบเฉียงแบบนี้ได้กับทุกยี่ห้อนะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับ คือเวลาเราซื้อเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยอันดับแรกเลยอ่ะสิ่งที่เราต้องดูนะครับคือน้ำมันเครื่องนะครับ เราต้องดูน้ำมันเครื่องก่อน เพราะว่าเวลาซื้อไปแล้ว เราจะไม่มีการใส่น้ำมันเครื่องไปให้นะครับ เนื่องจากเกรงว่ามันจะซึมออกมานะครับ ระหว่างขนส่ง ซึ่งทางขนส่งเขาจะ ไม่ยอมรับและไม่ส่งของให้นะครับ แล้วก็จะเลอะเปรอะปะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ มีการดำเนินการนะครับ ที่ทดลองมาแล้วจากโรงงานนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ในตัวอย่างเป็นเครื่องยนต์ทาซาว่านะครับ สิบแปด แรงม้านะครับ จริงๆก็ ใช้ได้ทุกแรงม้านะครับ กับเครื่องยนต์เบนซินทรงแบบนี้นะครับ ใช้ได้หมด แต่นี้ผมขออ้างอิงกับเครื่องยนต์เบนซินทาซาว่า X รุ่น สิบแปด แรงม้าตัวนี้ละกันนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ คือรุ่นดึงปกตินะครับ ดึงกระชากกระตุกปกตินะครับ นะฮะ อันนี้คือเป็นพื้นฐานนะครับที่ต้องดึงสตาร์ทนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องระบุมาเพิ่มก็คือกุญแจสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มากับรุ่นที่มีกุญแจสตาร์ทมาด้วยนะครับ เราต้องทำการติดตั้ง แต่อันดับแรกเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับการใช้งานและการเตรียมใช้งานเบื้องต้นของรุ่น standard รุ่นมาตรฐานที่เป็นดึง กระตุกเครื่องปกติก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกเลยนะฮะ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องใช้น้ำมันเครื่องยนต์เบนซินครับ น้ำมันเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะนะครับ ตัวอย่างที่ผมใช้ใช้เวนลอย นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ ไม่ใช่ สอง จังหวะ ไม่ใช่ auto lube นะครับ ต้องใช้เครื่องน้ำมันเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ มันก็คือน้ำมันมอเตอร์ไซค์เลยครับ เบอร์ในตัวอย่างนี้เป็นเบอร์ สี่สิบ จริงๆใช้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ จะใช้ดีกว่านี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ถามว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าเราจะมีเกณฑ์อยู่แล้วว่าควรเติมน้ำมันเครื่องให้กับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะตัวเนี้ยปริมาณเท่าไหร่ ครั้งแรกสุดเวลาซื้อไปนะครับ ให้แกะออกมา แล้วให้ทางลูกค้าเนี่ยดูทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีบุบไม่มีแตก อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ร้านค้าได้นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ ดูทุกอย่างเลยไม่มี บุบแตกร้าวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะเริ่มมาเติมน้ำมันเครื่องกัน มาดูครับจุกจุกจุกสีส้มนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะจุกสีส้มสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ จุกสีส้มมันจะมีทั้งหมดสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้และฝั่งนู้นนะครับ ให้เราเปิดทั้งสองด้านเลยนะครับ เปิดเปิดเลยนะฮะเปิดทั้งสองด้านเลย นะครับ อ่าเปิดสองด้าน ถามว่าเปิดทำไมเดี๋ยวดูนะครับ ด้านหนึ่งมันจะเป็นก้านยาวนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นเกลียวนะครับ ให้เราเติมที่ก้านยาวนะครับ เพราะก้านตรงนี้เป็นจะเป็นตัววัดระดับนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเขาช่างทำให้ดูนะครับ โอเค ช่างเขาใช้น้ำมันเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ ผ่านกลวยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะนะครับ เดี๋ยวเขา จะใส่ให้ดูนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับแกะมาเรียบร้อยครับ พอเติมไปเนี่ยระดับนะ ฝั่งฝั่งด้านนู้นเติมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมามองระดับน้ำมันเครื่องด้านนี้นะครับ เห็นเกลียวไหมฮะ อีกด้านหนึ่งนะที่ไม่ได้เติมนะ คือด้านนี้จะใช้จุกเกลียวที่เป็นเกลียวเกลียวแบบนี้นะครับ เป็นเป็นฝาอุดที่เป็นเกลียวลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้วิธีนี้กับเครื่องยนต์เบนซินทุกรุ่นได้เลยนะครับ อ่า นี่ช่างเขาเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเกลียวครับ ให้มันขึ้นมาที่ประมาณเกลียวอะครับ เกลียวตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ช่างเขาเติมอยู่ เขากำลังเติมไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เนี่ยครับเขากำลังเติมอยู่นะฮะ ช่างเขาเติมอยู่นะครับ ผ่านกลวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ระดับเนี่ยเขาเติมไปเรื่อยๆค่อยๆเติมนะครับ ไปเรื่อยๆเลย อ่า เราเติมช้าๆฝั่งด้านนู้นนะครับ แล้วมาดูฝั่งด้านนี้เนาะ ดูระดับฝั่งด้านนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ สักครู่ครับ มันจะขึ้นมา เราจะได้รู้ว่าใช้ปริมาณ เท่าไหร่กับน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สำคัญนะครับ ครั้งแรกก่อนใช้งานให้เติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ สามารถซื้อได้กับร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ หรือร้านน้ำมันเครื่องใกล้บ้านนะครับ ขอบอกเขาครับ บอกว่าเป็นน้ำมันเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะ หรือน้ำมันมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะ ไม่ใช่ออโต้นะ ไม่จำเป็นนะครับ เป็นน้ำมัน เบนซินมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะ ซื้อมาประมาณหนึ่งลิตรหรือ ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ซื้อประมาณหนึ่งลิตร แต่ตัวเนี้ยตัวเครื่องยนต์ตัวเนี้ยเป็นสิบแปดแรงม้า มันอาจจะใช้มากกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ เจ็ดจุดห้า แรงม้าตัวเล็กทั่วไปหรือหกแรงม้า เอาเป็นว่าเก้าแรงม้าลงมาครับ สามารถที่จะใช้ ซื้อน้ำมันแค่ประมาณหนึ่งลิตรมาก็เหลือครับ ไม่จำเป็นต้องเติมหมด อันนี้สังเกตมันปริ่มมาแล้วนะฮะ เครื่องนี้ใช้แค่หนึ่งลิตรนะครับ ลิตรหนึ่งเต็มๆเลยนะ เห็นไหมฮะ เห็นเงาเงาไหมฮะ ผมเดี๋ยวผมพยายามจะให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เดี๋ยวช่างเขาจะเอียงเครื่องนิดเดียวนะ ดูเห็น เดี๋ยวจะเห็นน้ำมันมันไหลออกมาฝั่งนี้นะครับ ถึงเกลียว ไม่จำเป็นต้องเติมล้นนะ เดี๋ยวช่างเอียงมานิดเดียว นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มาละมาอ่า เนี่ยพอแล้วครับ เนี่ย แค่ประมาณเนี้ย มาประมาณกลางเกลียวอะครับ อ่า หลังจากนั้นเติมเสร็จปุ๊บก็ปิดฝาครับ สองด้านเลย ในครั้งแรกทำครั้งแรกเนี่ยสำคัญนะครับกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับกับกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ออกจากโรงงานเพราะว่าเขาไม่ได้ติดเครื่องแบบใช้งานมาก่อนเขาแค่ติดเครื่อง test เฉยๆนะครับทีนี้พอใส่เสร็จปุ๊บเราจะทำการกวนน้ำมันเครื่องนะครับ วิธีการกวนน้ำมันเครื่องคือเราจะยังไม่ติดเครื่องยังไม่ได้ใส่น้ำมันเบนซินนะตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำมันเบนซินนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะกวนเครื่องให้ดูครับก็คือ วิธีการกวนคือช่างเขาจะดึงเนี่ยครับคันชักเบาๆครับดึงขึ้นสุดมือครับไม่ต้องกระตุกนะดึงเบาๆเห็นไหมมันจะหมุนครับมันจะหมุนครับผม เนี่ยฮะเพลาก็จะหมุน นะครับหมุนอ่าเนี่ยการกวนน้ำมันนะครับ ก็คือให้ไปเคลือบลูกสูบนะครับอ่าพอกวนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดลองติดเครื่องนะครับใส่เชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันเป็นน้ำมันเบนซิน นะครับไม่ใช่ใช้ อี ยี่สิบ กับ อี แปดห้า เราจะไม่ใช้นะเราจะใช้เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า โซฮอล เก้าหนึ่งเก้าห้า ก็ได้นะแต่เราจะไม่ใช้ อี ยี่สิบ หรือ อี แปดห้า จริงๆเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปปัจจุบันนะทางโรงงานเขาให้รองรับ อี ยี่สิบ ถึง อี แปดห้า นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะ แนะนำใช้เป็นเบนซินดีกว่าครับเพราะว่ามันจะทนทานกับเครื่องยนต์ พวกนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะทำการ test ให้ดูนะครับอ่าครับเดี๋ยว เรามาใส่น้ำมันเชื้อเพลิงกันครับ น้ำมันเบนซินแล้วก็เดี๋ยวช่างเขาจะ test ให้ดูนะ อันนี้ผมเตรียมน้ำมันเบนซินแล้วนะครับ เปิดฝานะครับเนี่ย อ่าเปิดฝานะครับทางที่ดีที่สุดคือเติมผ่านกรองนะครับไส้กรองมันจะมีนะฮะ เพื่อป้องกันเศษอ่าขี้ดิน นะครับสิ่งสกปรกนะครับเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์นะฮะ ทำให้เครื่องสะอึกนะเดินไม่เรียบนะครับ ผ่านตัวนี้ดีที่สุดนะแล้วนานๆทีก็มาทำความสะอาดบ้างนะครับล้างด้วยเบนซินหรือลมเป่านะครับ แล้วก็ผึ่งลมให้แห้งครับไม่ต้องไปตากแดดนะแล้วก็ใส่กลับครับ อ่านะครับโอเคอ่ะทีนี้ช่างเขาใช้ก็อ่ากรวยนะเพื่อความเรียบร้อยนะครับไม่เลอะเทอะไม่เปิดปาก อ่าโอเคครับเดี๋ยวเขาจะ ใส่น้ำมันเบนซินให้นะครับ ครั้งแรกสุดนะครับก็ไม่ต้องเต็มนะฮะหรือครั้งต่อๆไปไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็มเต็มถังนะผมใช้คำว่าถ้าจะดีที่สุดก็คือเติมแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความจุถังทั้งหมดนะหรือจะครึ่งถังก็ได้นะครับแต่อันนี้เราเติมนิดหน่อยเพื่อที่จะเดินเครื่องเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผมถ้ามันเยิ้มหกอะไรออกมาก็เช็ดๆนะหรือรอให้แห้งนะครับอันตรายนะก็คือถ้ามีประกายไฟอ่ะนี่คือน้ำมันเบนซินนะครับมันจะไวไฟนะครับทำอะไรก็ระมัดระวังนะฮะ สำหรับคนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรครับแต่คนที่เพิ่งจะมาจับเครื่องยนต์เบนซินแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับหรือสุภาพสตรีนะครับที่กำลังดูคลิปอยู่แล้วอยากไปทำตามนะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำมันเบนซินนะครับถ้ามันหกเลอะเทอะตรงนี้ก็เอากระดาษทิชชู่นะครับหรือผ้าเช็ดให้แห้งแล้วรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวน้ำมันเบนซินมันจะระเหยออกหมดเองนะครับแต่ถ้าเราเติมแล้วมันหกลงมาข้างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ประกายไฟเนี่ยเกิดขึ้นแถวๆนี้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นจากจุกหัวเทียนก็ดีนะครับเอาเป็นว่าระวังระมัดระวังนะครับอย่าให้เลอะเทอะก็พอผ่านกรวยก็ดีครับ หลังจากเติมน้ำมันเบนซินแล้วเนี่ยครั้งแรกสุดเลยนะครับน้ำมันเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยลงน้ำมันเนี่ยครับมันจะวิ่งมาทางคาร์บูเรเตอร์นะครับมันจะยังอ่ามาคาบูตรงนี้นะฮะมันจะไหลลงมานะครับทางก้นคาบูนะครับมันจะลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังไม่เคยใช้มันยังใหม่อยู่และบางเครื่องตรงนี้นะครับผมเน้นนิดนึงนะฮะมันจะมีโอกาสเป็นสูญญากาศ คำว่าสูญญากาศคืออะไรคือน้ำมันเวลาเราเติมลงมาแล้วเนี่ยเราเติมแล้วอันนี้อันนี้เครื่องทั่วไปส่วนใหญ่ตรงนี้คือก๊อกน้ำมันนะครับเนี่ยฮะก้านมีสองก้านด้านบนโช้คด้านล่างคือก๊อกก๊อกก็คือเราควรเปิดก๊อกสัญลักษณ์นี้ฮะ off กับ on เนาะทางซ้ายคือปิดทางขวาคือเปิดเราจะดันก๊อกนะครับก๊อกน้ำมันครับดันไปทางขวาเพื่อเปิดก๊อกนะครับพอเปิดแล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสุญญากาศเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลนะจะไม่ไหลลงเข้าคาร์บูเรเตอร์นะครับจะไม่ไหลเข้าเลย จะไม่ไหลลงมาพอไม่ไหลลงมาเนี่ยเวลาเรากระตุกเครื่องเนี่ยไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะฮะเพราะว่าน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้เข้าไปจุดระเบิด กับหัวเทียนนะครับ ตัวนี้สำคัญเขาเลยมีน็อตเนี่ยฮะเห็นน็อตสองตัวไหมครับ น็อตสองตัว แต่ในตัวอย่างเนี้ยทาซาว่าเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งคือยี่ห้อนี้คือเขาจะมีน็อตสองตัวมาให้น็อตตัวล่างคือตัวถอดถอดเขาเรียกว่าถ้วย ก้นคาบูเนาะ อ่าเขาเรียกว่าอ่างอ่างคาบูเนาะถอด ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวเฉียงเฉียงนะครับเอียงๆเนี่ยคือตัวนี้คือตัวระบายน้ำมันออกนะครับ แต่บางรุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีตัวระบายนะครับเขาจะใช้ตัวถอดอ่างเลยฮะเป็นตัวเดียวเลยเนาะแต่อันนี้ก็ค่อนข้างทำมาดีนะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับถ้าไม่มีก็คือถอดตัวล่างสุดนะครับมันจะต้องยังไงก็ต้องมีน็อตอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวช่างเขาจะทำการระบายระบายน้ำมันให้ไหลออกมาซึมนิดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเขาจะระบายออกมาให้นะเพื่ออะไรเพื่อการันตีว่าในอ่างเนี้ยน้ำมันจะไหลจากถังน้ำมันเนี่ยเข้าเข้าเข้าสู่คาร์บูเรเตอร์แน่นอนนะครับแล้วก็ มันจะ ไม่อุดตันไม่เป็นสุญญากาศเนาะถ้าเป็นสุญญากาศเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลลงมานะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินพวกนี้จะไม่มี vacuum นะครับที่ช่วย ทำการปั๊มน้ำมันเข้าคาบูนะครับเนื่องจากตัวนี้ก็ ใช้เทคนิคของการแรงโน้มถ่วงของโลกเนาะ ใช้น้ำมันเนี่ยไหลลงมานะครับเข้าคาบูโอเคครับเดี๋ยวช่างเขาจะทำการคลายคลาย น็อตคาบูเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกไปให้ดู อ่าโอเคครับเดี๋ยวช่างเขาจะคลายให้นะครับตอนนี้เขาใส่น้ำมันเครื่องไปแล้วไอ้ใส่น้ำมันเครื่องและน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วต่อไปเนี้ยเขาก็จะคลายตรงนี้นะครับให้น้ำมัน เชื้อเพลิงมันไหลเข้าคาบูนะครับว่าเช็คและก็เป็นการเช็คด้วยครับว่าน้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงไหลเข้านะครับอ่าเดี๋ยวเขาคลายให้ดูครับ อ่าเนี่ยฮะ อันนี้เป็นเบอร์อะไรนะฮะ
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบนะ อ่าเนี่ยครับเขาจะคลายแค่คลายพอนะครับไม่ต้องถอดออกมาเลยนะ อ่าพอมันพอน้ำมันอ่าเนี่ยซึมออกมาแล้วเห็นไหมฮะแล้วก็ขันกลับเลยครับจบละอันนี้เป็นการไล่อากาศแล้วเป็นการที่เช็คด้วยว่ามันไม่เป็นสุญญากาศตรงเนี้ยเครื่องใหม่ๆอ่ะมักจะมีปัญหานะครับคือน้ำมันไม่ลง มันมันไม่มันไม่พังมันไม่เสียหายอะไรหรอกครับมันแค่แบบว่า มันก็อยู่บนเรือเนาะแล้วก็อยู่จากโรงงานผลิตมาสักพักใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรเข้าไปเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นสุญญากาศนะครับเราก็แค่ระบาย เนี่ยครับมันก็จะหกลงพื้นนะครับแล้วก็ซึมแล้วก็ระเหยออกนะครับอย่าไปเยอะครับ แล้วก็เช่นเช่นเดิมนะครับมันไวไฟนะเบนซินนะต้องระมัดระวังนะครับอ่าโอเคหลังจากนั้น เราเช็คเรียบร้อยแล้วว่าน้ำมันเข้ามาในอ่างคาบูเรียบร้อยเดี๋ยวช่างเขาจะกระตุกเครื่องครับ อันดับแรก มาเช็คก่อนนะครับว่าก๊อกน้ำมันเปิดหรือไม่นะครับด้านล่างเนาะ ยี่ห้ออื่นๆไม่ทราบนะครับต้องลองดูนะครับเขาจะระบุไว้นะครับว่าก้านบนกับก้านล่างเนี่ยอันไหนคือก๊อกน้ำมันอันไหนคือโช้คนะครับ ทีนี้ ตอนสตาร์ทนะครับให้เราอะทำการโช้คก่อนนะครับโช้คก็คืออะไรโช้คคือการปัดมาทางซ้ายเปิดเปิดอากาศสุดๆเลยไอ้อั้นอากาศสุดๆเลยนะครับอั้นอากาศเพื่อทำการให้มันแบบดึงจุดระเบิดนะครับอ่าตัวนี้นะครับนี่คือโช้คนะครับ อ่าเรามาเราเราเปิดโช้คก่อนแต่พอหลังจากเครื่องติดแล้วเราจะผลักโช้คกลับครับ อย่างนี้นะฮะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะ ผมย้ำอีกครั้งนะครับต้องเปิดโช้คนะครับก่อนสตาร์ทอย่างนี้นะครับเปิดโช้คก่อน ไอ้ก๊อกน้ำมันนะต้องเปิดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปยุ่งนะฮะทุกครั้งก่อนสตาร์ทเปิดโช้คนะครับ เปิดโช้คเลยฮะเปิดโช้คเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวช่างเขาจะกระตุกนะครับการกระตุกเนี่ยไม่ต้องไปรุนแรงกับมันนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวดูจังหวะที่เขาที่เขาอ่าสตาร์ทเดี๋ยวช่างเขาอ่ะทำการสตาร์ทก่อนอ่าเขาเปิดเขาเปิดสวิตช์ on นะครับถ้ารุ่นนี้มันจะเป็นสวิตช์นะเป็นกุญแจนะฮะบิดไปที่ on ก่อนนะ ต้องบิดไปที่ on ก่อนนะครับแต่ถ้ารุ่นอื่นๆมันจะเป็นตัวลูกบิดสีแดงนะครับเป็นสวิตช์สีแดงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปประกอบให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปประกอบข้างๆให้ดูนะครับว่าทั่วไปจะเป็นลูกบิดสีแดงนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นกุญแจเพราะเราเอารุ่นกุญแจมาทดสอบให้ดู นะครับหลังจากกดบิดไปที่ on เปิดสวิตช์ on แล้วนะครับเดี๋ยวโช้คเนี่ยหนึ่งคือเปิดสวิตช์ on สองโช้คเปิดนะครับ นะครับก๊อกน้ำมันเปิดอยู่แล้วเนาะไม่พูดเนาะ อ่าสองโช้คเปิดสามกระตุกเครื่องพอเครื่องติดแล้วให้ดันโช้คกลับ นะครับสี่คือดันโช้คกลับห้าคือปรับเครื่องเดินเบาอย่าเพิ่งเร่งนะครับอย่าเพิ่งเร่งนะผมทวนอีกครั้งนะครับหนึ่งคือเปิดสวิตช์ on ผลักโช้คนะครับไปทางซ้าย และกระตุกเครื่องพอเครื่องติดแล้ว ให้ผลักโช้คกลับ นะครับแล้วปรับเครื่องให้เร่งเบาๆนิดนึงไม่ต้องไปเร่งมากทำเฉพาะตอนเปิดเครื่องครั้งแรกเท่านั้นกับเครื่องใหม่ๆนะครับกับครั้งแรกหลังจากเครื่องเสร็จติดเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากเครื่องเสร็จติดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำดำเนินการเดินเครื่องเบาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับไม่เร่งเครื่องเลยเนาะเพื่อให้น้ำมันมันคลุกกันกับลูกสูบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวช่างผมก็จะทำการกระตุกเครื่องครับดูจังหวะการกระตุกครับไม่ต้องไปรุนแรงนะครับเพราะว่าปัจจุบันเป็นรุ่นดึงเบาแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาก็ตุกให้ดูครับ เนี่ยครับเขาก็ปรับโช้คช่างก็ปรับโช้คนะครับ เนี่ยครับ เร่งเครื่องนิดนึงนะฮะแล้วเขาก็เห็นไหมฮะ ดึงอ่าให้มันดูจังหวะดีๆแล้วก็ดึง เนี่ยครับเครื่องติดแล้วโช้คกลับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะช่างผมไม่ได้รุนแรงอะไรเลยนะครับเครื่องใหม่ๆนะไม่จำเป็นเลยนะฮะที่ต้องรุนแรงนะครับ อันนี้ เดินเบานะครับไม่ต้องเร่งเครื่องห้ามเลยนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับห้ามเร่งเครื่องเดี๋ยวสูบติดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้เครื่องเดินเบากวนน้ำมันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อ่ะดับเครื่อง โอเค นะครับอันนี้เขาดับเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ คือบางครั้งเนี่ยตอนช่วงสตาร์ทนะครับ ถ้าเราเปิดโช้คแล้วเนี่ย บางครั้งถ้าเราดันโช้คเปิดโช้คนะครับและจะสตาร์ทไม่ติดเนี่ย เราสามารถดันโช้คกลับมาก่อนได้ก่อนสตาร์ทนะครับดันกลับมาตรงนี้เลยแล้วก็กระตุกเครื่องใหม่นะครับเดี๋ยวก็ติดครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันติดยากให้เราโช้คแต่ถ้ามันติดแล้วหรือเครื่องร้อนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องโช้คแล้วนะครับตรงนี้นะสำคัญนะครับหลังจากนั้นเราก็ ดับเครื่อง ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเครื่องทำการ test แล้วก็เขาเรียกว่า warm เรียบร้อยแล้วอันนี้พร้อมใช้แล้วนะครับต่อไปคุณจะสตาร์ทแล้วจะเร่งเครื่องทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้เครื่องพร้อมแล้วนะครับครั้งแรกสุดนะครับสำคัญนะ ติดเครื่องแล้วห้ามเร่งเครื่องนะครับ บางคนมาอยากลองความแรงนะครับก็คือแบบว่าสตาร์ทเสร็จปุ๊บกดเร่งเลยปานปานปานเนี่ยมันมีโอกาสนะครับทำให้การเสียดสีหรือการเอ่อลวกลูกสูบที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับติดได้นะครับอันนี้ไม่ประกันนะครับ อันนี้ขออดใจรอนิดนึงถ้าหนึ่งถึงสองนาทีหลังจากแกะจากกล่องนะครับผมทำแบบที่ตัวอย่างที่ผมเอ่อทำให้ดูในคลิปนะครับสำคัญมากนะครับต่อมาครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องอ่ารุ่นที่เป็น กุญแจสตาร์ทนะครับรุ่นกุญแจสตาร์ทจะแตกต่างกับรุ่นธรรมดานะครับโดยที่จะเพิ่มชุดระบบ ไดสตาร์ทและก็รีเลย์สตาร์ทเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับสองตัวและก็จะมีกล่องแบบนี้นะครับกล่องหน้าตาแบบนี้กล่องสตาร์ทให้ดูนะครับกล่องสตาร์ทกุญแจนะครับมันจะมีให้ด้วยเวลาแกะกล่องมาเราต้องเอาตัวนี้ติดตั้งเข้าไปนะครับตามยึดรูน็อตตามตำแหน่งนะครับ ถ้าเครื่องใครดูพยายามดูตำแหน่งนะครับ แต่ละเครื่องแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันแต่หลักการเดียวกันนะครับ ทีนี้มันจะเป็นการอาจะมีการติดตั้งดังนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับเขาจะแถมมาครับสองเส้นครับ สายแดงคือบวก สายดำคือลบอ่ะเดี๋ยวมาดูสายแดงนะครับ สายแดงเนี่ยคือสายบวกนะครับ ไฟบวกของไฟแรงดัน สิบสอง โวลต์ นะครับ ดี ซี ที่เป็นพูดง่ายๆแบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ สิบสอง โวลต์นะครับ แบตตะกั่วกรดนะครับ ก็ดีกาประมาณนั้นนะครับ ก็คือ สิบสอง โวลต์เท่านั้นนะครับ ต่อขั้วให้ถูกนะครับสำคัญมาก ขั้วบวกจะต่อเข้าไปที่ตูดก้นของรีเลย์สตาร์ทนะครับ ตามตำแหน่งนี้นะฮะ ตามภาพเลยนะครับ ก็คือ เนี่ยฮะ คือเขาจะต่ออะไรมาเราไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่อะเราจะเอาสายบวกเข้าไปที่รีเลย์สตาร์ทตัวนี้คือตัวส่งกระแสไฟไปกระตุกไดนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ยึดให้แน่นนะครับ ตามอุปกรณ์ของทาซาว่าเขาจะให้แหวน อ่าน็อตตัวเมียแหวนมา อันนี้เบอร์อะไรนะฮะ
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือตำแหน่งที่ยึดนะ แต่ปุ๊บเราจะได้ตรงนี้มานะครับ ได้สายบวกมาแล้ว อย่าเพิ่งไปใส่แบตนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่นะ ทีนี้ต่อไปสายลบนะครับ สายลบสีดำ สายลบก็คือ ground ground เราจะดำเนินการติดที่ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
ติดที่ตัวถังนะครับ ตัวแคร้ง
ตรงนี้ก็ได้
เห็นไหมฮะ ตัวถังก็คือตัวโครงของมันนะครับ ตำแหน่งไหนก็ได้ที่ไม่เกะกะหรือเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ อันนี้ช่างเขาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เขาไปยึด ใช้อาศัยน็อตนะครับ ตัวนี้นะฮะที่ยึดกับกล่องสตาร์ทนะครับ กล่องกุญแจสตาร์ทนะครับ อ่าเนี่ยครับ ช่างเขาจะ อาศัย จุดนี้นะครับ เป็นตำแหน่งของยึดกับ ground ตัวถังนะครับ เนี่ยครับ เบอร์เบอร์สิบเหมือนกันนะ
ตัวนี้เบอร์แปดนะ
อ่าเบอร์แปดอันนี้เป็นเบอร์แปดแต่แล้วแต่นะครับ ต้องดูนะความเหมาะสมแต่ละเครื่องแต่ละรุ่น แต่ถ้าเป็นทาซาว่า X ตัวนี้ สิบแปด แรงม้าจะเป็นเบอร์แปดนะครับ อ่าเนี่ยยึดให้แน่นนะครับนะครับหลวมนะ เดี๋ยวมัน arc นะครับ มันจะชีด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 กระแสไฟนะครับ หลังจากนั้นเราทำไว้เรียบร้อยนะครับสองเส้นเรียบร้อยแล้วก็คือบวกกับลบ ดำเนินการไปต่อกับแบตเตอรี่ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อกี้อ่าเราบอกถึงตรงเรื่องของสายแบตเตอรี่นะครับ ที่ออกมาจากตัวไดสตาร์ทนะครับอ่าเรามาดูกันครับเห็นไหมสองเส้น อันนี้ตามตัวอย่างเราใช้แบตไซส์ประมาณของรถยนต์นะครับนะครับ ใช้แบตมือสองก็ได้นะครับ ขอให้มีไฟกระตุกเครื่องได้ก็พอแล้วนะครับ ใส่ขั้วให้เรียบร้อยนะครับขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำนะครับ ให้เรียบร้อยให้แน่นหนานะครับ ไม่ให้หลวมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ arc นะครับ
เดินอ้อมครับ
หลังจากนั้นเห็นไหมฮะ พร้อมทุกอย่างแล้วเราจะดำเนินการดังนี้ครับสำหรับผู้ที่ซื้อรุ่นกุญแจไปนะครับผมก็คืออันดับแรกเราก็จะทำการ เช็คที่ตัวโช้คเหมือนเดิมนะครับผมอลองดูนะฮะเดี๋ยวช่างเขาสตาร์ทให้ดูนะ ครับผม เนี่ยครับต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่างเขาสตาร์ทให้ดูนะฮะ อ่านี่นะครับแบบนี้เลย เขาเปิดโช้คเห็นไหมฮะเปิดโช้คเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าก็บิดกุญแจเลย พอเครื่องติดแล้วเขาจะดึงโช้คกลับนะครับอ่าเนี่ยฮะเขาดันโช้คกลับแล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับติดง่าย นะครับผมเนี่ยฮะเครื่องติดแล้ว ครับ ครับเรียบร้อยครับผม แนะนำเป็นแบตลูกใหญ่หน่อยนะฮะแบบในภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดับเครื่องได้เลยครับการเร่งเครื่องเร่งเครื่องเลยฮะอันนี้เครื่องใหม่พร้อมเร่งแล้ว อ่า ครับ อ่าเรียบร้อยครับเสร็จครับเรียบร้อยนะครับก็เรามาอ่าดูด้วยนะครับสำหรับเครื่องครั้งแรกนะครับในการใช้งานนะอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าพอเปิดเปิดเปิดเครื่องใหม่ๆให้เราดำเนินการเช็ครอบเครื่องเลยนะครับว่ามีแตกหักบุบอะไรตรงไหนไหมแล้วก็รีบแจ้งร้านเรานะครับ เรื่องที่สองก็คือเติมน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเครื่องย้อนไปดูได้นะครับวิธีการเติมน้ำมันเครื่องหลังจากเติมน้ำมันเครื่องแล้วดูน้ำมันเครื่องที่เติมด้วยนะครับต้องเป็นน้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเครื่องสำหรับสี่เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับมอเตอร์ไซค์ประมาณหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือว่าเรามาเช็คนะครับ เรื่องน้ำมันนะครับน้ำมันเบนซินนะเติมไปวันละนิดหน่อยก็พอครับไม่ต้องเยอะเพื่อทำการ test เครื่องนะครับแล้วก็เรามาดูที่ก๊อกน้ำมันนะครับเปิดก๊อกน้ำมันนะนะเปิดนะครับอันนี้เขาปิดอยู่นะครับถ้าเปิดก็คือดันไปทางขวานะครับแต่อันนี้ให้ดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนไว้นะถ้าดูดีๆมันจะเขียน off กับ on นะครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันพยายามดูนะครับค่อยๆดูนะแล้วก็ด้านบนคือโช้คนะครับก่อนสตาร์ทเครื่องเราต้องดันโช้คเปิดก่อนอ่าพอเครื่องติดปุ๊บเราก็ดันโช้คปิดนะครับผมทีนี้เรื่องนี้นะครับ อ่าคาร์บูเรเตอร์นะครับให้เราคลายนะทำการคลายนะให้น้ำมันมันออกมาซึมมานิดหน่อยก็ได้ไม่ต้องเอาหมดนะก็แค่คลายนะไม่ได้ถอดแล้วก็ขันกลับเข้าที่นะครับให้น้ำมันไหลพอนะครับเพื่อให้น้ำมันลงมั่นใจว่าน้ำมันลงอ่าคาร์บูเรเตอร์นะครับหลังจากนั้นก็เปิดโช้คแล้วก็กระตุกเครื่องครับผมเครื่อง อ่าเปิดโช้คกระตุกเครื่องอ่าเร่งเครื่องนิดหน่อยเพื่อรอนะครับแล้วก็ อ่าเอาโช้คกลับหลังจากเครื่องติดแล้วแล้วก็เสร็จพิธีนะครับถือว่าเสร็จเรียบร้อย คนที่มีอ่าที่มีกุญแจเนี่ยครับติดตั้งตามนี้นะครับย้อนไปดูนะครับว่าสายไฟผมทำยังไงนะฮะมันมีบอกหมดในคลิปก่อนหน้านะครับสามารถดูได้ย้อนหลังไปดูได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับใส่ให้เรียบร้อยผมแนะนำเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่หน่อยนะครับบางท่านใช้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ลูกเล็กจัดไม่ดีนะครับไม่ดีมันจะไม่ทนทานนะครับแล้วก็เนี่ยครับหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับการกระตุกด้วยเชือกนะครับก็คือเปิดโช้คบิดกุญแจสตาร์ทติดปุ๊บก็ดันโช้คกลับนะครับทีนี้ก็เสร็จพิธีเหมือนกันนะครับตัวนี้มี trick เล็กน้อยนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับอย่าอย่าพยายามไปเอาแบตลูกเล็กมากไปนะครับใช้แบตมือสองก็ได้ลูกไซส์ประมาณนี้ก็พอนะครับหรือไซส์แบตรถเก๋งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ในเบื้องต้นของการ test นะครับของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สี่จังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับ อ่าอันนี้ก็คือลองทดลอง ทำตามดูได้ค่อยๆดูคลิปนะครับถ้าติดปัญหาอะไรส่วนไหนก็คือทักมาทางเพจ Facebook นะครับรถตัดหญ้านั่งขับหรือ ทาง Shopee ช่องทางนะครับ ที่ผม ระบุไว้ให้นะครับสามารถทักมาได้แต่ ในส่วนคลิปนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าสำหรับการใช้งานเครื่องยนต์เบนซินครั้งแรกต้องติดตั้งอะไรบ้างและดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ